สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว้าว
สวัสดีครับโหรอมานานคนนี้ เป็นคนให้สร้อยเป็นคนให้สร้อย
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุ 16 ปีค่ะ
บาย
เจ๋งมากขอบอกคนนี้เจ๋งมากขอจองเลยคนนี้ขอจองเลย
คนนี้ผมจองขอจองเดินไปขอไลน์นะ
ชักอยากจะ
สู้ป่ะสู้ป่ะ
ชมแล้วฮะ
ต้องลองฟังก่อนนะพี่นะ
โอเค
มาจากที่ไหนครับมาจากที่ไหน
หนูหนีสอบมาจากสุราษฎร์ธานีค่ะ
โอ้โห
สุดยอด
ไม่ดีนะไม่ดีนะหนีสอบไม่ดีนะแต่สุดยอด
แต่เดี๋ยวน้องกลับไปสอบนะ
กลับไปย้อนหลัง
โอเคครับ
เยี่ยมมากครับผม
เยี่ยม
ดีมาก
ก่อนที่น้องเขาจะตื่นเต้นมากกว่านี้นะฮะพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วก็ไปเลยครับ Let's go
โยจานยังหูเข้ามาแล่มาแก่แก่เด้จานจะแรปเหมือนจานถ้ามีเด็กจำนะจานยังหูเข้ามาแล่มาแก่แก่เด้จานหนูสงสัยในการศึกษาไขปริศนาหน่อยดิจานดูปฏิทินก็ปี 2020 พลิกดูปกหนังสือเอ๊ะกูคงหยิบผิดอ่านไปแล้วปวดจิตทักท้วงก็หมดสิทธิ์จะเปลี่ยนหลักสูตรหนังสือเล่มหนาก็คงได้เปลี่ยนในปีที่ 10 เข้าเรียน1 ชั่วโมงจานพูดพร่ำสอนเรื่องพระนาราแต่ผ่านไปไวไป10 นาทีอยู่ๆไปออกรัฐสภาเข้าใจว่าจานเก็บกดไม่ชอบกลุ่มคนภายในกะลาแต่เหลือเวลาอีก5 นาทีครับน่าจะสอบเรื่องพระนารากินไปนะห้องสมุดเตือนแต่คำพกขนมเอ๊ะนี่มันกินอะไรอ๋อจานเอาเข้าไปหุงโรงเรียนเป็นบ้านหลังสองพอหนูเริ่มนอนจานสวดพระหุงและสั่งงานก็เหมือนอย่างว่าจานโกรธผัวมาทำหน้าฉุนๆใช่ว่าจะเหมารวมว่าจานบนโลกจะเหมือนกันมีทั้งไก่แจ้ทั้งเซรามิกจานพลาสติกไปซื้อใช้กันกับเบื้องระวังแต่กระดาษแหกเราต้องระวังจะหลักสไตล์อะไรแบบได้เจอแต่อย่าไปเผื่อเราโยจาน
โอ้สุดยอดครับผม
สุดยอด for real
อาจจะขาดการเตรียมตัวมา
ติดเรื่องความคมชัดนิดนึงนะครับฟังมันจะยังไม่เคลียร์เท่าไหร่
คืออย่างนี้เลยอ่ะ
ทำต่อไปครับ
แต่ว่า
สู้ๆนะครับ
มีแบบ potential แน่นอนครับผมสู้ๆนะครับ
อย่าท้อนะครับ
ทำต่อไปครับ